ข้อที่ 1 เลยนะก็คือข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโครงสร้างของออร์แกเนลในภาพ
เด็ก 67 มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level 9 วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียดขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level 2490 ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
ข้อที่ 1 เลยนะก็คือข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโครงสร้างของออร์แกเนลในภาพ อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้จักก่อนว่า A B C เนี่ยมันคืออะไร A ตรงนี้คือนิวเคลียส B คือ RER หรือว่า Rough Endoplasmic Reticulum เนาะ C ก็คือเจ้า Golgi Body นั่นเอง ทีนี้คำถามคือแล้ว A B C เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้าง A เนี่ยจะเป็นบริเวณที่ DNA เนี่ยมันถูกถอดรหัสให้กับความหมายก็คือแปลรหัสจาก mRNA เนี่ยให้กลายเป็นโปรตีนนั่นเองส่วนโครงสร้าง C ตรงนี้เจ้า Golgi Body เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับแต่งโปรตีนเนี่ยเพื่อให้พร้อมที่จะทำงานมากขึ้นเนาะ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าไอ้ตรงเจ้า RER เนี่ยพอมัน translate เป็นโปรตีนเสร็จแล้ว โปรตีนของมันเนี่ยยังเป็นโปรตีนอยู่ในรูปของ inactive ก็คือมันไม่ทำงานได้นั่นเองนะ และพอ inactive form ตรงนี้เนี่ยถูกส่งมาที่ Golgi body มันจะเปลี่ยนจาก inactive form เนี่ยให้กลายเป็น active form โอเค เราก็มาค่อยๆดูกันดีกว่าว่าข้อไหนมันถูกต้อง เดี๋ยวนะลืมเขียนชื่อก่อน ตรงนี้นิวเคลียส ตรงนี้ RER ตรงนี้ Golgi body อ่ะโอเค ข้อที่ 1 เขาบอกว่าโครงสร้าง A สามารถเกิดการถอดรหัสพันธุกรรม เปลี่ยนจาก DNA ให้กลายเป็น mRNA ได้ ข้อนี้ก็ถูกต้อง เขาถามไม่ถูกเนาะ ข้อที่ 2 ก็คือโครงสร้าง B เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีน และส่งออกไปนอกเซลล์ ข้อนี้ก็ถูกต้อง ข้อที่ 3 โครงสร้าง B เนี่ยสามารถพบได้ในโปแล้วก็ U จริง ๆ แล้วโครงสร้าง B เนี่ย RER เนี่ยหรือว่าออร์แกเนลทั้งปวงที่มันมีเยื่อหุ้ม membrane เนี่ยมันจะสามารถพบได้เฉพาะในยูคาริโอตเท่านั้นนะคำตอบคือข้อ 3 จริง ๆ แล้วโปรคาริโอตเนี่ยออร์แกเนลที่พบได้เนี่ยมันจะเป็นในกลุ่มของพวกไลโบโซมเท่านั้นประมาณนี้เลยนะ ส่วนอันอื่นเนี่ยไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์ อะไรต่างๆที่มันมีเยื่อหุ้มเนี่ยจะไม่พบเลยเนาะ ส่วนโครงสร้าง C ก็คือทำให้ในการปรับแต่งอันนี้ถูกต้อง แล้วก็พบได้ในทั้งเซลล์พืชเซลล์สัตว์อันนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน